ธุรกิจขนส่งได้รับยกเว้น Vat จริงไหม พลอยแบ่งเป็น สอง กรณีด้วยกันนะคะ กรณีที่หนึ่งคือในกรณีที่เราประกอบกิจการขนส่งอยู่แล้วค่ะ เรามีรถเป็นของตัวเอง และมีลูกค้ามาว่าจ้างเราจะได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ และถ้าเราไปรับจ้างกับนิติบุคคลค่ะ เราก็จะถูกหักภาษีณที่จ่ายในรูปแบบขนส่งเช่นกัน กรณีที่สองค่ะก็คือการขนส่งพร้อมกับสินค้าที่ขายค่ะ ในกรณีนี้ค่ะ เนื่องจากกิจการไม่ได้ประกอบกิจการขนส่งเป็นหลักค่ะ ในส่วนของสินค้าที่ขายเราก็จะเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมถึงค่าขนส่งที่ส่งไปพร้อมกับสินค้าด้วยก็จะต้องคิดภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นกัน ฟังความรู้ดีๆ เรื่องบัญชีภาษีกดติดตาม Way Accounting ไว้ได้เลยค่ะ